ตั้งจิตอย่างไรประพฤติพรหมจรรย์เนี่ยค่ะ
อ๋อต้องจิตเลิกไงพรหมจรรย์เนี่ยพรหมจรรย์สูงสุดก็คือจิตที่มันไม่ยึดติดกับสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างหมดอัตตาหมดโอราลิกะอัตตาหมดมโนมยอัตตาหมดอรูปอัตตาละ ก็ศีลเลย ศีลห้าก่อนก็เป็นพรหมจรรย์ในเรื่องศีลห้า ใช่ไหมไม่ฆ่าสัตว์ก็กินมังสวิรัติ ศีลข้อข้อข้อหนึ่งอะนะเกี่ยวกับคนอะไรเงี้ยคนไหนที่เราผูกพันติดยึดคนไหนที่เรา ผลักเราไม่ชอบใจ เราก็ตั้งศีลให้เป็นพรหมจรรย์กับเขา นะคนที่เราผูกพันติดยึดก็หัดพรากบ้าง หัดพรากบ้างหัด ปล่อยวาง สังเกตคนเราเนี่ย คนใกล้ชิดที่เรารู้สึกผูกพันมาก บางบางเวลา แม้จะรักกันยังไงก็ตามเนี่ยบางเวลาจะรู้สึกทุกข์กับเขามาก โกรธกับเขามาก เสียใจกับเขามาก เพราะมันจะไม่ได้ถูกใจเราตลอดเวลาหรอกแล้วเขาก็เป็นตัวของเขาเองคนเรามันวิญญาณคนละอย่าง สุดท้ายเนี่ยยกตัวอย่างแฝดแฝดอินจัน เขาเป็นสองวิญญาณนะแต่ตัวร่างเขาติดกันใช่ไหมตัวท่อนล่างเขาติดกันแต่ท่อนบนมัน มันปากคนละปากลิ้นคนละลิ้นสมองคนละสมองความยึดความชอบไม่เหมือนกัน แต่ต้องอยู่ด้วยกันน่ะ ถ้าคนหนึ่งตายคนหนึ่งไม่รอดเหมือนกันตายไปเหมือนกันนี่คือความติดตัวอย่างความติดยึดผูกพันที่ ไม่มีทางถ้าเป็นพรหมจรรย์ต้องผ่าออกไหม <laughs> ผ่าออกไม่ได้นะผ่าออกก็ตายตายตายคนหนึ่งอ่ะงั้นเถอะเพราะท่อนล่างติดกันหมดเลยเพราะนั้นต้องตัวติดกันตลอดชีวิต เพราะฉะนั้นไอเนี้ย เพราะเขาไม่ได้ประพฤติพรหมจรรย์เขามีความผูกพันติดยึดแล้วก็เห็นโอ้ แม้ถ้าเราไม่ประพฤติพรหมจรรย์ถึงขนาดนั้นนะถ้าเราไปอีกทางมันมีสิทธิ์เป็นอย่างนั้นได้เลยนะน่ากลัวมากนั้นเริ่มออกดีกว่า ตั้งแต่วันนี้ตั้งศีลขึ้นมา กับคนไหนกับสิ่งไหนวันนั้นมาข้าวของก็เหมือนกันข้าวของเยอะๆใหญ่ๆโตๆมากๆอะไรของเราที่มันเกินอ่ะสังเกตมองไปรอบตัวจะมีสิ่งที่ เราเกินที่ควรจะบริจาคเยอะเลย ใช่ไหม มันไม่จำเป็นที่ต้องมีแล้วเราก็มีมันไว้เพราะว่าเรามีสิ่งอื่นมาโทรศัพท์มือถือเนี่ยนะ เนี่ยเดี๋ยวเราก็เปลี่ยนรุ่นใหม่ <laughs> อ้าวมีไว้สำรองอะไรเงี้ย อ่าอะไรกัน รองเท้า เสื้อผ้าเห็นไหมรอบๆตัวเราอ่ะ เราควรจะเป็นพรหมจรรย์ไหมพรหมจรรย์ก็คือประพฤติดั่งพรหม เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ข้าวของมันเยอะเราก็ไปแจกให้คนอื่นบ้างนะ เงินทองเรามีเยอะไหมเป็นพันล้านไหมมันเยอะเกินนะ ตัดลงไป เอาไม่พูดมากแล้ว ต่อพอเข้าใจนะมันมันไม่ไม่ได้เข้าใจยากเลยพรหมจรรย์เนี่ยเพียงแต่ว่าไปนิยามผิด พรหมจรรย์ไม่ได้เฉพาะเมถุน คู่อย่างเดียว ใช่ไหมบางคนก็ตัดเอาเฉพาะเรื่องคู่แต่เรื่องคู่เป็นเรื่องที่ รุนแรงเรื่องติดยึดเรื่องที่ใช้ชีวิตไปกับมันไปทั้งหมดเลย พอแต่งงานปุ๊บก็เป็นเจ้าบ่าวทันทีแล้วก็ต้องใช้ชีวิตกับเขาไปตลอดจนกว่าจะตายจากกันหรือหย่าร้างกัน หรือเกิดความผลักต่อกัน <laughs> มันเสียเวลาทั้งชีวิตไปเหมือนกันบางคนนะนะ